ค่ะ ตอนนี้เรามาซื้อของร้านไทยร้านเอเชียค่ะ
ผมว่าเอาแล้วปลาบาทนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ป่าอันอย่างนะ
อู้มันถือแด ปลานิลสี่ยูโรห้าสิบ
เฮ็ดหยังกินนะต้มบ่
หนึ่ง
หนึ่งบ่เอาไหม
อืม
เอาไปหนึ่งสิกินหนึ่งปลานิ่นหรือว่าสิกินยำ
ถ้ากินหนึ่งปลานิลเราก็ต้องไปซื้อผักอีกประมาณ
ใช่ แล้วกุ้งอ่ะอยู่ไหนกุ้ง
ทางนู่นน่ะ
แล้วใบมะกรูดนะ
ทางนู่นคือกัน
ตอนนี้เรามาที่ร้านเอเชียนะคะ ทุกคน
ไปซื้อไปไว้ดีกว่าว่ามือไหนเขามือไหนอยากกินอยากกินบ้าง
เป็นไงล่ะ ของเพียบเลยทุกคน เนี่ย มีปลา
ไปซื้อไปไว้นี่พี่อุ้มจะซื้อบ่
โอ้ยนี่ปลาอีหยัง พี่ก็ซื้อเลยเด้ปลาทูถุงหนึ่งน่ะ
ไป บ่
โอ้ปลาเนี่ยบอพี่เอาปลาทู
มีไหม เอาบอกเออเอาตัวหนึ่งสัก
ปลาทูจะไปไว้ต้ม ต้มยำ
ถ้าแต่แกงใส่อัน
เออเอาพี่เอาปลาพี่ไม่เอาปลาทูพี่เอาปลานี่ดีกว่า
แกงใส่อัน
พี่จะไปต้มใส่ไอ้นี่
น้ำไม่ดอก
ไม่ดอง เออ
ของคอยอันนี้
เอาพี่แก คือบอกเอาอันนี้เธอมันใหญ่เด้เนี่ย
บอบอบออันนั้นละคอยก็ดีแล้ว
เออ พี่เอาปลานิ่น
ตกลงจากวันนี้เป็นบ่
เออคอยสิไปต้มใส่ไอ้หน่อไม้ดอง เอาให้แน่ เอาตัวดิ ตัวเท่าไรสักบาท
อ่า
เออเออ
เขาขายกิโลละสี่จุดห้าใช่ไหม
ตอนนี้ก็เลือกปลาอยู่ทุกคน
แต่หนึ่งอะกิโลละนี่คิดว่าตัวละกิโลละนี่เขาคัดมาละ
เออเออ เออเอา
ตัวละสี่บาทเอาไหม
เออ
เอาตัวนี้ไหม
นั่นละเอาได้ เอาได้
ตัวได้กับตัวนั้นละปะ
ตัวไหนก็ได้เขาจะไปต้ม
คือกันละตัว
ต้มใส่หน่อไม้ดอง
เออขอไปใส่น้ำมันดองที่บ้านล่ะ
นั่นแหละ เดินนะทุกคน ตอนนี้เราก็
คากิ
อีหยังเนี่ย
คากิ
โอ้ที่แคทมันไปต้มมื้อนั่นน่ะนะเนี่ยเธอมีฮอตปลาสลิด
เออ ป๊าดอีพ่ออีแม่ตีนไก่อย่างที่ไงกระดกกระเดียดแต่คุณ
โอ้ย ใครสิกล้ากินใหญ่โพดไปตะยาฮ่าฮ่า
อืม
เนาะโอ้ยนี่อีหยังนี่เปิ้ล
ปูเอปู
ปุ ว้าทำไมมันใหญ่จังอะมาแม่แกนี่กะ แกนี่กะ
ไก่
ไปนะโอ้ป่า
อันนี้ไก่เหนียว
โอ้ยตอนนี้ก็ช้อปปิ้งนะคะทุกคน
ที่ไอ้ยังก็ไปประกวดเกิดเจ้าอยู่ทางย้าย
ใบมะกรูด อยู่ใส่ ป้า อุ้ยอันนี้เข่าไอ้นั่นบอกเขา
เอายายเอาจากกระถุง
เอามาสองถุงอันนี้เข่าสวยบอกเปิ้ล
จ้า ถ้าสีเขียวจังเป็นข้าวอัน เอ่อเอียงก็คือข้าวเหนียวถ้าสีเขียวนั่น
นี่ข้าวอะไรเนี่ยเออของพี่ถุงหนึ่งของมันถุง
เอา อ๋อ ใส่ละข้าวเหนียว
บอกว่าพี่ไม่เอาข้าวเหนียวพี่เอาข้าวสวย
ข่อย
อันนี้ตาสัตว์หอมมะลิบ่เนี่ย
พี่มีแต่ข้าวเจ้าปะเนี่ยเอา
เออเปิ้ล อันนี้หอมมะลิบ่
ตาฉัดหอมมะลิจ้ะ
ใส่ไม่เห็นเขียนหอมมะลิเลย
มันเป็น จัสมินนี่ดิ
เออจะซื้อโอเคแล้วซื้อ จะบาทนี่เนี่ย แต่ซื้อถุงหนึ่ง
สิบ สี่บาทสิบสี่บาท
เออซื้อเพราะว่ากินข้าว
ใส่เจ้าว่าข้าวเหนียวข่อยบาทเนี่ยเอา
เอา นี่อะไรอ่ะ
ข้าวเหนียวไม่มีเหรอ
เนี่ยข้าวเหนียวประมาณว่า
บาสมาติ เป็นข้าวแขก
ตอนนี้กำลังเริ่มหาข้าวเหนียวนะคะทุกคน
คุณละมั้งคุณมันมีเข่าคุณคุณ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งคุณก่อน
ย่างไปเบิ่ง
มาพี่
เออ ลูกชิ้นอะไรเนี่ย
ข้างพี่พี่อุ้ม
เฮ้ยมีลูกชิ้นปลาบ่ เอาลูกชิ้นไปใส่น้ำก็ได้
อันนี้ใส่ย้ำบ่พี่อุ้ม
มันแซ่บอยู่บ่ มันบนเหนียวหนึกๆบ่
เนี่ย เจ้าเสียว่าไหนล่ะ
เอาใส่เอาก็เอาไปละ
หวีแต่เจ้าว่า
โอ้ยตายโทรศัพท์พัง
นี่เสียแบบที่มันมีอัน
นี่นี่เธอใส่แบบนี้มันบ่แซ่บบ่นี่นี่หนวดมันเนี่ย พี่ว่าเวลาลวกแล้วมันสิกรอบ
มันก็สิบ่หน่อยบ่พี่อุ้ม
<laughs>
มันเป็นหนวดที่มัน มันบ่ได้กินโตแม่ได้กินแต่หนวดแม่บาดนี่แม่
แบบว่ามีเป็นตัวบ่มีบ่ นั่นน่ะเป็นตัวนะเพิ่นน่ะนั่นน่ะ
ฮะ ไอ้มึกกระดองอ๋ออันนี้มันบ่แม่นแบบอันนี้แบบเอาไปผัด มึกกระดองแม่พี่อุ้ม
ใส่ละ
ที่มันมีตัวน้อยๆแล้วก็ ตัวน้อยๆแล้วก็ไอ้นั่นแหม
ตอนนี้กำลังโซเลเรื่องปลาหมึก
ตัวน้อยๆที่มันเป็นอันมีหนวดนำแหม
เอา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  น้อยสิน้อยสิอุ้ย แบบไหนล่ะเอาแบบไหนล่ะสิเอาเขาหั่นไว้น่ะมันบ่
อันเขาหั่นไว้ก็เป็นตาแซ่บเด้
แล้วแต่เรา
เป็นตายำแซ่บเด้
อืม
ใส่ราคามัน
เข้าอยู่
นี่บ่แม่นบ่
ไม่รู้อ่านบอกออกอ่านไปเลย กุ้งเอาสองอย่างก็พอกุ้งกับปลาหมึก
อยู่ไหนแล้ววะ เจ็ดร้อยจ้ะ
บ่มีลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาขาวๆเล็กๆเลย
โอ้ ตรงไหน
ฮะ โอ้ยน่ะมันใหญ่
บอก
และที่เป็นกล่องๆคืออะไร เอานี่ก็เอาเอาว่าเป็นโลด
ปลาหมึก มันบ่ได้กินหนวดได้ค่ะเตือนนี่
<laughs> ก็ใช่อะสิที่มากิชอบก็เอาแบบที่มันมีหนวดไงเปิ้ลแล้วนี่อะไรเนี่ยเปิ้ล
พี่อุ้มพี่อุ้มอยู่บ้านหนูมันมีแบบนี้เด้
มันมีหนวดปะล่ะ
มีสิ
เออถ้างั้นก็เอาที่บ้านใส่ก็ได้จ้ะ
เนี่ย นี่
ก็เอาแต่กุ้งก็พอแหละบ้านเธอมีแล้ว
อยู่บ้านเอออยู่บ้านหนูมันมีแบบนี้
เออ
มันมีถุงหนึงน่ะล่ะแต่หนูเอาออกมาแค่สองตัวเอง
เออพอพอ
หนูเอาออกมากินแค่สองตัวพออยู่เนาะ
เอา เออเอากุ้งเอากุ้ง
กุ้งอยู่ไหนบัดนี้
เอากุ้ง
อยู่ทางนี้ค่ะ
ใส่กุ้งมันแซ่บ เนี่ยนี่เนี่ยเนี่ยกุ้งสดแบบนี้แซ่บเวลาใส่นะ เออ
แบบแต่
แบบนี้แหละ เนี่ย
เจ้าบ่เอาแบบนี้เหรอพี่อุ้ม
แบบไหนแบบที่เธอนั่นนะเออแบบเนี้ยเออเนี่ย
เนี่ย
ที่อันที่พี่เอาไปกินบ้านคุณแม่น่ะแบบเนี้ยเอา
สามสิบเอ็ด
อ่ะเอาแบบไหนจะเอา
อ่า สิบหกจุดนี่
เท่ากับ
สิบเอ็ด
โอ้ยถูกกว่าไอ้นั่นอีก
สิบเอ็ดเอ่อสิบเอ็ดเก้าสิบเก้า
ถูกกว่าซุกี้ นี่แหละแซ่บย้ำนะ
สามสิบเอ็ด ทับยี่สิบ
ตอนนี้กำลังเลือกกุ้งจะไปทำยำกันนะคะ ทุกคน ตัวใหญ่ใหญ่กุ้ง ตัวใหญ่มากเลยจ้ะโอ้ยลูกคอยกันนะ เสียงโอ้มีทุกอย่างเลยทุกคนดูร้านเขา อาหารของไทยโอ้มีครกใหญ่ด้วยทุกคนดูสิ
ก็บ่มีป้ายจ้ะ
เนี่ยเธอคือบ่อ่านมงเนี่ย มันสิบสองบาท
มันมีมันมีจังเสียอุ้ม เจ้าเบิ่ง
มันมีตัวใหญ่กับตัวน้อยฝั่งนี้ตัวน้อยเนี่ย
เออ เออ
นี่ตัวใหญ่เธอ เนี่ยฝั่งนี้สิบสองเห็นมาเนี่ย
เออแม่นอันเนี้ยอันน้อยนี่สิบสอง
เออเออเอาเอาอันน้อยละ
อันน้อยบ่ คือบ่เอาอันใหญ่
อันใหญ่จักบาท
อันใหญ่สิบเอ็ดบาท
เอามันคือถูกกว่า
ก็ไม่รู้
เอา
อันเนี้ยอันเนี้ยสามสิบเอ็ดสี่สิบนี่สามสิบเอ็ดสี่สิบสิบสามบาท
เอาเออโอเคโอเค
อันนี้สิบสองบาท แล้วจะเอาไหน
โอเคแล้วทุกคนกำลังโสเลกันเรื่องอาหารการกิน
เอาแบบไหนคะ
เอาแบบใหญ่นั่นแหละทำแบบใหญ่มันถูกเออโอเคโอเค
เออ แต่ว่าแบบใหญ่ได้หน่อยโตได้บาทนี่พี่อุ้ม
จ้า เอา
ห่างกันบาทเดียว แบบใหญ่ได้หน่อยโต
โอเคนะทุกคนตอนนี้เรากำลังโสเลจะเอาตัวเล็กหรือตัวใหญ่แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ
ตัวน้อยมันได้หลายโตนะ
สวัสดีค่ะ